เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป guide quest นะครับสำหรับการฟาร์มเหรียญในเขตโรงงานนะครับ ซึ่งใน quest นี้เนี่ยจะต้องเก็บเหรียญทั้งหมด ห้า เหรียญนะครับ เรามาเริ่มเก็บกันเลยดีกว่านะครับ เหรียญจุดแรกนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ
Nice shot.
เหรียญที่สองครับ อยู่ตรงบริเวณหลัง ตู้คอนเทนเนอร์ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็ จุดที่สี่ครับ อยู่บนแทงน้ำครับผม มองไปด้านบน และจุดสุดท้ายครับผม อยู่บริเวณตรงนี้ครับผม ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับ quest เก็บเหรียญนะครับ ในเขตโรงงานนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กับช่องผมด้วยถ้าเห็นว่าคลิปผมมีประโยชน์นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ